โอ้ย เปลี่ยนสีได้ด้วย
แม่น ตอนเฮามาน่ะ ตอนเฮามาน่ะ เพิ่นยังบ่ได้เปิดเด้ เพิ่นเปิดเป็นอันนี้ โอ้โห แสงไฟนะทุกคน สวยมาก อ้าย งามอีหลีทุกคน ประเทศไทยนี่คือแบบเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดหยังก็แบบ อู้ ถูกใจ ประทับใจอะ ป๊าด ทุกคน เขาเจ้าตกแต่งไฟงามๆ เด้ ว้าว ต่างชาติ นักท่องเที่ยวหลายๆ โอ้ เอ้า มันนี่คือปิดไฟแล้วบัดนี้ คือปิดไฟแบบว่า แบบ สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบพ้อกับน้องมิมี่อีกแล้วเด้อ ตอนนี้น้องมิมี่อยู่ที่สวนดุสิตอรุณนะคะ นี่ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ โอ้ เบิ่งในข้างล่างเพิ่นตกแต่งไฟอยู่ที่สวนลุมพินี งามงาม โอ้ สวยมาก ว้าว เพิ่นจะฟ้าทุกคน เพิ่นเปิดไฟนะ เปิดไฟวิบวับวิบวับ ผู้นักท่องเที่ยวมานั่งเต็มเลย ต่างชาติเต็มเลย มีแต่ต่างชาติเลยในนั่งนี่ ว้าว ว้าว ทุกคน สวยมาก อู้ ทุกคน เพิ่นตกแต่งไฟงามอีหลี ป๊า อ๋อ เพิ่นน่าสิเปิดเป็นเวลาเด้นี่ งามบ่ งามอีหลีเนาะ
งามงาม
ป๊า ผู้ใดก็มาถ่ายรูปกันนี่
โอ้ย เปลี่ยนสีได้ด้วย
แม่น ตอนเฮามาน่ะ ตอนเฮามาน่ะ เพิ่นยังบ่ได้เปิดเด้ เพิ่นเปิดเป็นอันนี้
มีเปลี่ยนสีอะไร
ว้าว สวยดีทุกคน อ๋อ เพิ่นเปลี่ยน อ้าย สวยมาก ป๊า
เฮ็ดได้ยังไงเนาะ
ป๊า สุดยอดเลยเนาะเธอ นี่แหละคนไทยนะ เฮ็ดอีหยังก็น่าทึ่ง น่าตะลึงเลย
ฝีมือคือแบบสุดยอด
เนาะ เมื่อต่างชาตินั่งเต็มเลย
น่าอึ้งมากเลย
ป๊า
ขนาดสาวลาวเห็นก็ยังอึ้ง
เนาะ
เพิ่นเฮ็ดได้จังได
เพิ่นเป็นชั่วโมงเด้เธอ เพิ่นเปิดบ่ได้เป็นอะไร บ่ได้แม่นว่าเป็นชั่วโมง เพิ่นเปิดแบบเป็นเวลาหั้นนะ
อ๋อ
เฮามาแรกๆ อะ เอ้า มันคืออันนี้แท้ว่ะ
มันคือมืดๆ เนาะ
เนาะ บัดพอแล้วว่ะ
พอสักพักหนึ่งเขาเจ้าก็เปิดวึบ
แม่น
วึบขึ้น
งามอีหลี
ในกล้องน้องมิมี่แฮงงาม
ป๊า ทุกคน ไฟสว่างไสวเลยแหละประเทศไทยน่ะ ศรีวิไลรุ่งเรืองอีหลีเนาะ
รุ่งเรืองก็มาที่ประเทศไทยเด้
ป๊าด โอ้ ป๊า งามดีเลยทุกคน สวยมาก ป๊า เธอ ขนาดเปิดไฟขนาดนี้สิบ่เสียเงินจ้ะ บ่คือบ้านเฮานี่เสียเงินว่าซั่นแหละเนาะ
เสียเงินหลาย บ่เว้าแล้วอยู่บ้านเฮานะ แต่อยู่นี่ก็เสีย แต่ว่าเพิ่นก็คือสิแบ บมีอันนี้หลายอยู่ดอก
เนาะ มีเงิน เพิ่นมีอัน พวกพี่ๆ ประชาชน
แม่น
อันนี้กันเนาะ
ไป เฮาย่างขึ้นไปเบิ่ง
ย่างขึ้นไปเบิ่งเนาะทุกคน ป๊า งามแบบ มาแต่ละเทื่อน่ะบ่ได้คือเก่าเนาะ เพิ่นสิตกแต่งไปแบบใหม่เลยๆ นี่สิเตรียมใส่วันคริสต์มาสเนาะ อ๋อ ปีใหม่ใกล้สิเข้าปีใหม่แฮงแบบเปลี่ยนใหม่เลยๆ เนาะ ป๊า อ๋อ นี่ดอกไม้นี่แหละ ข้อยอยากได้เอามาปลูกนะเธอ ปลูกที่ทำงานนะ เอาไปบูชาได้เลยนี่
เขาเอิ้นว่าดอก
ดอกเข็มบ่
บ่แม่น ดอกอีหยังวะ
บ้านข้อยอยู่เฮือนข้อยหลายๆ แต่ข้อยอยากเอามาปลูกอยู่บ้าน
หลายอยู่เฮือนข้อยก็หลายคือกัน
อยู่กรุง อยู่พี้แหละ เฮาเอาไปบูชานะ
ดอกอีหยังวะ ลืมเลย
บ่ฮู้ นี่ทุกคน
ไปไปไป
<laughs> เฮ้ย งามอีหลีป้า สะออนประเทศไทยเนาะ รุ่งเรืองอีหลีทุกคน เฮ็ดอีหยังก็ได้ ป๊า นี่ตกแต่งไฟแบบสวยงามอลังการแท้ ป๊า โอ้นี่เพิ่นตกแต่งอยู่ข้างล่างก็ตกแต่งใส่เบิดเลยทุกคน ป๊า เออ แบบมันมีอันอีหยัง บรรยากาศมันดีน่ะ แม่นทุกคน มีทั้งน้ำตกด้วย บรรยากาศดีมาก โอ้ ทุกคน พูน บรรยากาศดีดี ว้า โอ้ ได้วิวบรรยากาศดีงามงามเนาะเธอเนาะ ผู้ใดก็เข้ามาถ่ายรูปกันเต็มเลย โอ้ ยามกลางเว็นนี่เพิ่นสิแบบ เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดไฟเด้ยามกลางเว็นนี่เนาะ เบิ่งทางสวนลุมพินีกะทุกคน ป้า ทางสวนลุมพินีกะ พูนตกแต่งกันแล้ว ป้า ຜູ້ໃດກໍຕ້ອງຕະລຶງເລີຍມາກະໄປ ປ້າ ໂອ້ຍ ຕຳກັນແລ້ວລ່າສຸດ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ສວຍງາມອີ່ຫຼີ ຜູ້ໃດມາກໍຕ້ອງຕະລຶງນະ. ແບບວ່າມັນປ່ຽນໄປຫຼາຍເນາະ ແບບວ່າເພິ່ນເຮັດໃໝ່ທຸກເທດສະການເລີຍເນາະ. ເທດສະການໃດເພິ່ນກໍແບບຕົກແຕ່ງແບບນັ້ນເລີຍນະ. ປ້າ ທຸກຄົນ ງາມອີ່ຫຼີ ແບບສະຫວ່າງໄສວ ແບບ ອຸ້ຍ ເວົ້າບໍ່ຖືກ.
ຍັງສະຫວ່າງໄສວ.
ໄຟເຮີ້ຍ <laughs> ໄຟມັນສະຫວ່າງ ເຫັນບໍ່ ສະຫວ່າງໄປເບິດເລີຍ. ນ້ຳໄຫຼໄຟສະຫວ່າງ ເຫັນບໍ່ ສະຫວ່າງ. ວ້າວ ໂອ້ ແຕ່ເພິ່ນເປີດໄຟໃສ່ນີ້ມັນແຮ່ງສະຫວ່າງ ແບບວ່າງາມ ງາມເດ້ທຸກຄົນ. ແບບນີ້ຜູ້ໃດກໍຕ້ອງເຂົ້າມາເນາະ. ໂອ້ ມອງໄປຝັ່ງໂນ້ນ ໂນ້ນ ສວນລຸມນະ ເປີດໄຟຄືກັນ.
那个说
ທຸກຄົນ ແບບວ່າງາມອີ່ຫຼີ ແບບວ່າເຮົາຫຼຽວໄປທາງໃດກໍສະຫວ່າງໄສວ ແບບເຫັນເບິດເລີຍ. ມາແຕ່ລະເທື່ອມັນຊິມືດເດ້ທຸກຄົນ ມາຮອບນີ້ບໍ່ໄດ້ມືດ ສະຫວ່າງໄປເບິດເລີຍ. ວ້າ ເນາະ. ຢາກພາພໍ່ພາແມ່ມາທ່ຽວ ລູກໆຫຼານໆມານີ້ເດ້ເນາະທຸກຄົນ. ວ້າວ ງາມອີ່ຫຼີໃດ໋ ຕົງນີ້ມັນແບບວ່າສະຫວ່າງນະທຸກຄົນ ແບບງາມໄປເບິດເລີຍ ເຫັນບໍ່? ວ້າວ ຕົກແຕ່ງໄດ້ແບບອະລັງການເລີຍນະ ສວຍມາກ. ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ຂຶ້ນເທິງກໍຢ່າ ຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະເນາະ ຫຼືວ່າຊິຂຶ້ນໄປ?
ຂຶ້ນໄປຍັງ ຂ້າງບົນບໍ່ມີ
ນີ້ທຸກຄົນ
ເດ້
ທາງໃດ? ໄປເບິ່ງບໍ່?
อันนี้ไม่ มันไม่ได้ นี่จะไปสองหมื่นขึ้นได้ยังไง อันนี้ก็คาราแค่วันศุกร์
ປ້າ
8 ปีแล้วนะ
ພໍ່ແມ່ທຸກຄົນ ໂອ້ໂຫ ป๊าด ทุกคนเອີຍ ຄືງາມແທ້ມື້ນີ້ນະ ງາມອີ່ຫຼີ ປ່ຽນໄປທີລະແບບ ທີລະແບບ ແຕ່ລະທີ່ ແຕ່ລະທີ່ບໍ່ຄືກັນເນາະ. ອໍ
อันนั้นแหละ
ບໍ່ ອັນນີ້ເລີຍ ດຽວ.
ອ້າວ.
ໂອ້ ป๊าด ทุกคน สวยมาก ป๊າ
ມີຫຍັງອັນນີ້ນ້ອງມີ?
ບໍ່ຮູ້ ໂຄມໄຟບໍ່ ເພິ່ນເຮັດອັນນີ້?
ອຸໂມງໄຟ.
ປ້າ ຝັ່ງໃດກໍຕົກແຕ່ງໄຟເບິດ. ໂອ້ ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ສວຍງາມມາກ ເພິ່ນເຮັດໂຄມໄຟ ເຂົ້າໄປຂ້າງໃນພຸ້ນເລີຍ. ອໍ ອະລັງການອີ່ຫຼີປະເທດໄທ ອະລັງການມາກ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ ວ້າວ ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ. ວ້າວ ງາມໆ ແໝ. ໂອ້ຍ ຕົກແຕ່ງໄຟນະທຸກຄົນ ສວຍມາກ. ອ້າຍ ງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ປະເທດໄທນີ້ຄືແບບຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ເຮັດຫຍັງກໍແບບ ໂອ້ຍ ຖືກໃຈ ປະທັບໃຈອະ. ວ້າວ ນີ້ໃຫ້ເບິ່ງ ປ້າ ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ ຜູ້ນັ້ນກໍຕົ້ນຄຣິສມາດໃຫຍ່ມາກ. ໂອ້ ໂອ້ ປ້າ ເປັນຕົ້ນຄຣິສມາດໃຫຍ່ທຸກຄົນ. ໂອ້ ວ້າ ສວຍມາກ ຄືງາມແທ້ ອະລັງການແທ້. ວ້າ ປີນີ້ນ້ອງມີໄດ້ອອກມາທ່ຽວ ແລ້ວມາເຫັນຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ທຸກຄົນແບບ ປະທັບໃຈ ແລ້ວກໍອັນນີ້ ບໍ່ຄິດວ່າຊິມີອະລັງການແບບນີ້ເນາະ ປະເທດໄທເນາະ. ນ້ອງມີຊື່ນຊອບຫຼາຍ ທຸກຄົນມັກ. ອຸ້ຍ ເບິ່ງແດ່ ຫຼຽວໄປທາງໃດກໍແບບ ປ້າ ສະຫວ່າງເບິດເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ ວ້າວ ບໍ່ໄດ້ຕ່າງຊາດເຕັມເລີຍຕົງນັ້ນນະທຸກຄົນ. ວ້າວ ໂອ້ໂຫ. ຫຼຽວໄປທາງໃດກໍໄດ້ ງາມເບິດເລີຍ. ຕ່າງຊາດຍັງຕະລຶງກັນເລີຍ ພາກັນຖ່າຍຮູບກັນເຕັມເລີຍພຸ້ນ. ວ້າວ ນີ້ ວ້າວ ມື້ນີ້ຮູ້ສຶກວ່າມີຄວາມສຸກຫຼາຍທຸກຄົນ ແບບວ່າໄດ້ອອກມາທ່ຽວແລ້ວມັນເຫັນແສງໄຟແສງສີແບບ ປ້າ
ບາງຄົນ
ທຸກຄົນເອີຍ
ບາງຄົນ FC ຫຼາຍໆຄົນກໍວ່ານ້ອງຂວັນຫຼົງໄຟແສງສີ ບໍ່ແມ່ນເດີ.
ໂອເຄທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງມີກໍຊິຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງມີມີເດີ ພີ່ໆ FC. ມື້ນີ້ແບບອະລັງການແຮງ ມອງໄປທາງໃດກໍມີແຕ່ໄຟແສງສີ ໄຟສະຫວ່າງເບິດເລີຍທຸກຄົນ. ປະເທດໄທ ໂອ້ ປະທັບໃຈຫຼາຍມື້ນີ້. ໂອເຄຄ່ະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.